สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ วันนี้เนาะแพนก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ แปลงผักนะคะของที่โบสถ์นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่แพนเข้าทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็อยู่ใกล้บ้านนะคะ เดินไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ก็อาจจะมีพื้นที่กว้างมากๆนะคะของที่โบสถ์เนาะจนไปถึงที่สนามหญ้าสีเขียวๆนู่นเลยนะคะ แล้วที่เป็นปูนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็ อ่า เขาจะปิดไว้เนาะ ก็จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นแปลงผักหมดเลยนะคะ แล้วก็ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นหอพักนะคะ สำหรับคนชราเนาะ ก็คือคนที่อายุ อ่า ห้าสิบ กว่านะคะเนาะ ห้าสิบห้า หกสิบ กว่าประมาณนี้นะคะเนาะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็เขาก็จะไม่อนุญาตให้ อ่า เลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่าให้มีคนมารบกวนนะคะ ก็จะมีคนดูแลอยู่นะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชมผักที่โบสถ์ปลูกกันนะคะ แพนเองก็มีโอกาสได้ปลูกกับ อ่า พี่ๆที่โบสถ์นะคะเนาะ ปีนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใกล้เข้ามาอีกนิดนะคะทุกคน มันก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ พืชผักบางอย่างนะคะ ก็ได้เก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะคะ แพนก็ไม่ได้มาเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ เนื่องจากติดธุระนะคะเนาะ คาดว่าน่าจะเก็บอีกประมาณสองครั้งนะคะทุกคน มาดูนะคะวันนี้ต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ มันหรือเปล่า ถ้าแพนจำไม่ผิดนะคะ มัน อ่า ม่วงๆอะค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ อะไรไม่แน่ใจนะคะ
ว่านี่เนาะ
น่าจะมันด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนนี้นะคะก็แน่นอนนะคะ อันนี้ก็หอมนะคะทุกคน ดูค่ะ กระ กระเทียมนะคะ น่าจะเป็นกระเทียมนะคะ เออ หอมสิทุกคน ใช่ น่าจะเป็นหอม อันนี้แพนไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้แพนมาไม่ถึงเนาะ แพน อ่า มาถึงตอนที่ เอ่อ เริ่มปลูกผักอีก อีกอย่างนะคะเนาะ ค่ะ ทุกคนก็ไปเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะคะ เริ่มก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เขาก็เก็บเกี่ยวไปบ้างเนาะ อันนี้ก็ อ่า จะเป็นที่เหลือนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น่าจะเป็นพริกนะคะ พริกหยวกนะคะแหม ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นพริกหยวกนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูถัดไปเลยนะคะทุกคน วันนั้นก็มีคนมาปลูกประมาณ อ่า หกถึงแปด คนนะคะ ถ้าแพนจำไม่ผิดเนาะ อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ ของแพนเองก็เอามาจากที่โบสถ์นะคะ วันนั้นประมาณ หก ต้นนะคะ นะคะ แพนก็เริ่มมาปลูกตั้งแต่ต้นดอกกะหล่ำนี้นะคะ กะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเรียกผิดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีนะคะ ก็ผักที่โบสถ์เนี่ยนะคะ เขาจะเอาไปบริจาคนะคะทุกคน ไม่ได้เก็บไว้ขายนะคะ แต่ว่าเก็บไว้บริจาคนะคะ ให้กับหน่วยงานเนาะที่ช่วยเหลือคนที่อพยพมาจากประเทศอื่นนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นฟักทองนะคะเนาะทุกคน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ อ่า ใช่แล้วนะคะ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวตามหาผลกันนะคะ อ่า นะคะ เยอะมากๆนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นฟักทองสีแบบนี้นะคะทุกคน พืชผักที่โบสถ์นะคะ ได้ปลูกนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับการรับชม การติดตามและกำลังใจนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกันตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย